ตัวซะดีๆเช็ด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 ตัวซะดีๆเอ้ย เอ้ยเช็ดเช็ดเช็ดตัวเร็วเช็ดตัว เอ้ยนางไม่ดื้อนะคะนี่ <laughs> นางไม่ดื้อนะคะนางเป็นเด็กดีค่ะวันนี้ เพียงแต่เล่นนิดหน่อยนะคะเล่นนิดนิดหน่อยหน่อย วันนางที่น่ารักก็มีนะคะ นางเป็นหมาพูดรู้เรื่องนะคะแต่ขี้เล่นไปนิดนึง อืมขี้เล่นนิดเดียวเองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนอน นอนให้แม่เช็ดตัวเอาเช็ดปากก่อนวันนี้กินปลาเหม็น นางแค่ขี้เล่นค่ะ อืมขี้เล่นไปนิดนึงมึงเล่นกับแมวนะคะแมวหน้าบ้าน ไม่มีหมาเป็นเพื่อนก็เล่นกับแมว หืม วิ่งเล่นกับตังตังเหรอฮะ วันนี้หนูเล่นกับตังตังเหรอลูกโอ้นี่นาง alert ค่ะ นางเป็นหมา alert นะคะ นางเป็นหมา น่ารักพูดรู้เรื่อง ใช่ไหมโชคไม่ดื้อใช่ไหม ใช่ไหมยักหน้ายักหน้าโชคไม่ดื้อใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดตัวให้โชคก่อนนะคะ